เปิดประวัตินายชวลิตทองด้วงค่ะ หรือว่าเสี่ยแป้งนาโหนดนะคะ เป็นบุคคลอันตรายคดีเนี่ยยาวเป็นหางว่าวเลยค่ะ แน่นอนก็ว่าจากกรณีที่ทางด้านของนายชวลิตทองด้วงนะคะ อายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ หรือฉายาก็คือเสี่ยแป้งนาโหนดนะคะ มีการแหกคุกค่ะ หลังจากที่ถูกพาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเมื่อช่วงเวลาตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ขณะนี้ค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็สั่งระดมกำลังไล่ล่าตัวผู้ต้องหาแล้วนะคะ โดยมีการสอบสวนทราบกันว่าทางด้านของนายชวลิตเนี่ยมีอาการป่วยทำให้เจ้าหน้าที่ของเรือนจำค่ะ ต้องพาตัวมารักษาทันตกรรมตามนัดของแพทย์ โดยขาทั้งสองข้างของเขานะคะ ก็มีการใส่ตรวนไว้ค่ะ แล้วก็ปรากฏว่าทางด้านของนายชวลิตเนี่ยค่ะ ได้มีการสะเดาะตัวหนีไปแล้ว แม้ว่ามีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์สองคนเฝ้าก็ตามนะคะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ค่ะ ก็มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเหมือนกันนะคะ พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีการไขกุญแจเดินออกจากหอผู้ป่วยลงลิฟต์แล้วก็หลบหนีลอยนวลไปค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยก็ตามหาราวๆสักสามชั่วโมงได้ก่อนจะมีการแจ้งตำรวจนะคะ ก็คือเป็นตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชค่ะ เบื้องต้นนะคะ พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยก็มีการวางแผนแหกคุกเอาไว้หลายวันแล้วค่ะ แล้วก็อาจจะมีการเตรียมไปล้างแค้นพยานสองรายที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยแพ้คดีจนติดคุกนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ทางด้านชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็ได้มีการลงพื้นที่ค้นหาตลอดที่ผ่านมานะคะ แต่ว่ายังไม่สามารถหาตัวได้ค่ะ ถึงขั้น มีการโอ้โหตั้งค่าหัวนะคะ แล้วก็มีการบอกว่าประกาศจับตายเลยถ้าจำเป็นนะคะ ส่วนประวัติทางคดีค่ะ นอกจากคดีที่มีการตัดสินของศาลจังหวัดพัทลุงที่จำคุก ยี่สิบ ปี หก เดือนนะคะ โดยคดีนี้ค่ะ นักโทษชายชวลิตเนี่ยร่วมกับพวกก็มีการเข้าปล้นผู้ต้องหานะคะ จากเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคแปด ขณะจับกุมคดียาเสพติดค่ะ แล้วก็ยังมีคดีเกี่ยวกับความผิดต่อชีวิตแล้วก็ร่างกาย ความผิดต่อเจ้าพนักงานในการยุติธรรมยิงเจ้าหน้าที่บาดเจ็บอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามคดีอาญาดำที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดี นอกจากนั้นค่ะยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีอีกหลายคดีเลยค่ะ คดีสมคบค้ายาเสพติด คดีฟอกเงินร่วมกันฆ่าอย่างเช่น คดีการลอบฆ่านายอนันต์อดีตนายกอบจจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังพบข้อมูลอีกว่าเจ้าหน้าที่ปปงเนี่ยได้มีการเข้าอายัดทรัพย์สินของนักโทษชายชวลิตที่จังหวัดสงขลาที่มีการนำไปฝากไว้กับพี่สาวมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท หลังจากมีการเตรียมเงินเป็นแบบเป็นเงินทุนที่นักโทษชายชวลิตนะคะกำลังเคลื่อนไหวลงสมัครสอบจพัทลุงเนี่ยโดยระหว่างเคลื่อนไหวหาเสียงค่ะนักโทษชายชวลิตเนี่ยค่ะก็คือมีการใช้รถเบนซ์กันกระสุนนะคะเป็นพาหนะแต่ต้องคดีร้ายแรงก่อนหน้านี้หลายคดีค่ะพี่สาวก็จึงมาวิ่งเต้นแทนคดีนั่นเองค่ะ